เดี๋ยวน้องไป ไม่ได้ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมาเยี่ยมนะคะ อีกรูปนะคะ
กว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ไปป่วยตัวเองแล้วแหละเนาะ
มันถุงหมี่โคราชเลยครับ
ท่านคะยินดีต้อนรับ
จะเป็นต้นไม้แห่งบ้าน
อยู่ฝ่ายสุขาใช่ไหมจำได้สาธารณสุขชุมชนอันนี้น้องหมอฟัน
ครับนี้น้องหมอฟันนะครับ
เมื่อเช้านี้นะคะ มาแทนหมอแก๊ป อันนี้พยาบาลโรงพยาบาลค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
นี่น้องพยาบาล ครับ
อันนี้พยาบาลค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ส่วนน้องคนนี้ก็เป็นพยาบาลเหมือนกันแต่ไปรพสตโคงยางนะครับ
อันนี้พยาบาลรพสตค่ะ พยาบาลรพสต
น้องสุดหล่อไหนนะครับ
ค่ะ
เห็น น้องหอยและเห็นพี่ๆรุ่นที่จบพยาบาลเหมือนกันบอกว่าแกโชคดีแล้วที่ได้อยู่รพสต
หมอกอฟ
เพราะว่ารพสตนี้ชื่อร
เป็นใจทางด่วนทำเลด่วนเหลือหลายบอกให้รู้ว่าอันตรายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล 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 ไหนๆขึ้นแล้วก็สักเพลงนะครับ เจอกันด้วยเพลงนี้ใช่ไหมครับจำกันได้ไหม รักคุณยิ่งกว่าใคร อยากจะ ของคุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่เห็นจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร ประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ คุณยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเป่าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคน รักแต่คุณรักแต่คุณนั้นหมดใจ รักคุณยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเป่าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคน
ถ้าเปิดประตูห้องเรียนใด ข้างในความเป็น เสียงปรบมือดังๆ
แพทย์ที่จะไปศึกษาต่อนะคะก็ขอให้คุณหมอเนี่ยสิ่งที่ขอช่วยสูงเนินก่อนนะคะเพราะว่า
ท่านผู้อำนวยการนะครับ และลำดับต่อไปสัน น้องตัวแทนจากฝ่ายเภสัชครับ นะครับ ให้เกียรติมอบ ผู้ มอบแทนนะครับ รองหัวหน้ามอบแทน นะครับแล้วมีอะไรที่จะพูดคุยอยากจะบอกความรู้สึกดีๆนะครับใช้เวทีตรงนี้นะครับบอกความรู้สึกบอกกล่าวความรู้สึกดีๆนะครับ